สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Handiwork นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะนำเสนอการร้อยลูกปัดเป็นดอกเดซี่นะคะ อันนี้จะเป็นรูปจากต่างประเทศนะคะ เนื่องจากเราได้ไปดูในเว็บต่างประเทศ มันมีวิธีการร้อยลูกปัดดอกเดซี่ค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลย สีสันสดใสนะคะ เราก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำของเราเลยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าการร้อยลูกปัดในวันนี้เป็นการทำวันแรกของเราเองนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับงานด้านการร้อยลูกปัดต้องบอกตามตรงนะว่าเราไม่ถนัดเลย แต่เราจะลองทำดูค่ะโดยเอา seed bead จากร้านนี้มานะคะ ก็จะมีขนาด สาม มิลแล้วก็ ห้า มิลนะคะ สีเหลืองกับสีขาว ไซส์ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็จะใช้คีมหนีบค่ะสองอันนะคะ ช่วยกันมือซ้ายมือขวาค่ะ เวลาจับชิ้นงานนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดเล็บค่ะ เอาไว้ตัดเอ็นใสนะคะสำหรับอุปกรณ์ค่ะ ก็จะเหมือนคลิปเดิมๆที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีก้ามปู โซ่ปรับระดับนะคะ แล้วก็ตัวห่วง ตัวปิดปลายตัว stopper ค่ะ สามอย่างนี้ใช้ด้วยกันบ่อยนะคะเพื่อนๆ จะเป็นของเหลือที่มาจากคลิปก่อนๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะ เราจะใช้เอ็นใสแบบไม่ยืดนะคะ ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลค่ะ เราเลือกให้มันหนาหน่อยนึงนะ จะได้แข็งแรงนะคะ คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเราไม่เคยร้อยลูกปัดเป็นรูปดอกไม้ดอกเดซี่นะคะ แต่เราชอบงานแนวนี้ เราก็เลยอยากจะลองหัดทำแล้วก็เรียนรู้ไปด้วย เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่ามีเทคนิคดีๆก็นำมาแชร์กันได้นะคะ เดี๋ยวเอาชิ้นงานมาเทลงไปในผ้าก่อนนะคะ ด้านข้างค่ะเพื่อนๆจะเห็นมันจะเป็นดอกเดซี่สีขาว อันนั้นก็คือเราลองทำเป็นชิ้นแรกสำหรับวันนี้นะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะเราก็จะทำเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ก็จะใช้เอ็นใส ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะคะ ถ้าอยากทำเป็นสร้อยคอ ก็แค่เพิ่มความยาว ส่วนวิธีการทำค่ะ เหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ แค่ทำให้มันสั้นก็เป็นสร้อยข้อมือ ยาวก็เป็นสร้อยคอนะคะ ที่เราต้องตัดให้มันยาวเพราะว่าถ้ามันเหลือเราก็สามารถตัดทิ้งได้ค่ะ เริ่มวิธีทำกันเลย ใส่สต็อปเปิลไปก่อนนะคะ เพื่อทำการผูกปมก่อนค่ะ เป็นอันดับแรกนะคะ เหมือนคลิปก่อนๆที่เราเคยนำเสนอนะคะ ร้อยกลับไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอา คีมหนีบค่ะมาบีบให้แบนๆ เพื่อนๆเคยหลังไมค์มาถามว่าทำไมมันล็อกลูกปัดไม่ได้ มันก็อาจจะมีเหตุผลมาจากที่เราบีบไม่แน่นนะคะ ลูกปัดมันก็เลย หลุดกระจายค่ะ พอเราบีบจนมันแบนแน่นแล้วเราก็ใส่ตัวปิดปลายตามมาเลยค่ะ ให้ตัวปิดปลายมันครอบตัว stopper นะคะ ซ่อนตัว stopper เอาไว้ข้างในค่ะ เอาคีมหนีบนะคะ มาบีบไปให้มันสนิท ถ้ามันเหลื่อมกันเราก็บีบด้านข้างเบาๆค่ะ มันจะได้ประกบกันพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็เอากรรไกรตัดเล็บนะคะ มาตัดส่วนที่มันเกินออกมา ชอบมากเลยค่ะ กรรไกรตัดเล็บ ใช้งานสะดวกสบายค่ะ แล้วทำให้ชิ้นงานมันเนียน เอาคีมหนีบประกบตัวที่เป็นตะขอให้มันปิดกันสนิทนะคะ เพื่อเอาไว้ใส่ห่วง ตอนหลังนะ เริ่มจากอ๋อขอโทษค่ะ ลืมใส่ตัว stopper lock อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อความแข็งแรงค่ะ เราก็จะใส่ stopper lock ตรงข้างล่างตัวปิดปลายนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะ คือเราพยายามทำให้มันชิดกัน แล้วก็ ให้มันเหลื่อมกันพอดีกันค่ะ มันจะได้สวยงามนะคะ บีบล็อกแล้วก็บีบไปเลยค่ะ ให้แน่นๆ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มร้อยลูกปัดกันเลยนะคะ ไปเร็วๆเนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อ ก็คือเริ่มจากลูกปัดสีพาสเทลนะคะ เป็นขนาดประมาณสามมิลนะคะ ก็จะเล็กกว่าตัวดอกเดซี่ที่เราจะทำ ก็ความยาวระดับนี้ก็กำลังดีนะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมตร ค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญเลยค่ะ ก็คือการทำเป็นดอกเดซี่นะ เราได้วาดรูปมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆไม่งงนะคะ เวลาที่เราร้อย เพราะว่าตัว seed bead หรือว่าลูกปัดเม็ดทรายค่อนข้างจะเล็กนะคะ ก็ใส่ตัวสีขาวไปก่อน สามเม็ดนะคะ นี่ค่ะ สามเม็ด แล้วก็ตามด้วยลูกปัด อ่า ขอโทษค่ะ seed bead สีเหลืองนะคะ เลือกที่เม็ดมันเท่าๆกันหน่อยนะ นี่ค่ะวาดรูปมาให้ดูเห็นไหมคะ สีขาวสามเม็ด สีเหลืองหนึ่งเม็ด แล้วก็ขั้นตอนต่อมาคือ เราก็จะร้อยกลับไปในลูกปัดสีขาวเม็ดแรกที่เราใส่มาเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ พยายามทำให้เพื่อนๆดูเข้าใจง่ายนะคะ เราจะทำช้าๆตรงนี้นิดนึง ร้อยกลับเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไล่ให้มันชิดกันไปนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ ร้อยตัวลูกปัดสีขาวเพิ่มอีกสามเม็ดค่ะ เป็นเหมือน กลีบดอกไม้นะคะ ดอกเดซี่จะเป็นกลีบสีขาวเกสรสีเหลืองนะคะ ใส่ไปแล้วสามเม็ดค่ะ วาดรูปมาให้ดูด้วย ไม่รู้จะเข้าใจกันไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์มาถามอีกทีได้นะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยเข้าไปในลูกปัด สีขาวที่อยู่ข้างๆสีเหลืองตรงนี้นะ เพื่อนๆเห็นกันชัดไหมคะ ร้อยเข้าไปค่ะ แล้วก็วนไปอีกหนึ่งรอบค่ะ รอบๆดอกไม้นะคะ บางคนเขาจะใช้แค่รอบเดียวค่ะ แต่ว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวคือเรารู้สึกว่า เราอยากทำอีกรอบนึงก็คือวนรอบลูกปัดสีขาวที่มัน อยู่รอบๆลูกปัดสีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะวนอีกรอบนึงเป็นอีกหนึ่งรอบนะคะ อ้อมไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ วนเป็นวงกลมเลยค่ะ ร้อยไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเราไม่ได้ใช้เข็มนำนะคะ เพราะว่าเอ็นตัวนี้มันก็คือมีความแข็งที่จะทำร้อยได้นะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้เข็มค่ะ นี่ค่ะ จนทะลุออกมาตรงนี้ ก็จะได้เป็นดอกเดซี่แล้วค่ะ มันจะมีกลีบดอกสามอัน ข้างละสามอันนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยลูกปัดพาสเทลใสค่ะ พอมาอยู่ตรงกลางระหว่าง สีขาวสามอันซ้ายกับขวานะคะ เพื่อนๆจะงงไหม ไม่งงเนาะ ถ้างงก็คอมเมนต์มาถามได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะเริ่มไล่ตัวลูกปัดสีพาสเทลใสไปกันนะ ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมตร กะกะเอาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าลูกปัดมันก็จะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆ ความยาวก็กะกะเอาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เริ่มทำดอกเดซี่อีกครั้งหนึ่ง ทำเหมือน ดอกที่แล้วเลยนะคะ เริ่มจากลูกปัดสีขาวสามเมตร แล้วก็สีเหลืองหนึ่งเมตรค่ะ เสร็จแล้วก็ ร้อยย้อนไปที่สีขาวเม็ดแรกค่ะ นี่ค่ะ ร้อยย้อนไปเลยนะคะ เม็ดเดียวร้อยไป แล้วก็ ดึงออกมาค่ะ ให้มันชิดกัน มันก็จะออกมาหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ ใส่ลูกปัดสีขาวเพิ่มอีกสามเม็ดนะคะ ก็จะเป็นกลีบดอกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เท่ากับว่ามันก็จะมีข้างละสามนะคะ ซ้ายมือสามเม็ด ขวามือของเราสามเม็ดนะ นี่ค่ะ แล้วก็วนอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนกับเป็นรอบที่สองเนาะ วนไปรอบเลยค่ะ ลูกปัดสีขาวจนมันมาอยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยทำการร้อยตัวลูกปัดสีพาสเทลค่ะ ค่ะเมื่อเราวนไปอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วนี่นะคะ ตัวเอ็นใสมันก็จะอยู่ตรง กลีบดอกสีขาวระหว่างกลางสามกลีบตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เราก็ใส่ตัวลูกปัดพาสเทลใส่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขอไปเร็วๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ กะให้ความยาวของสร้อยข้อมือมันพอดีกับข้อมือของเรานะคะ นี่ค่ะ เราคิดว่าสามดอกก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนข้อมือไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บงานให้เพื่อนๆดูนะ โดยการเริ่มจากล็อกตัว ลูกปัด seed bead ให้มัน อยู่ชิดกันนะคะ ก็คือใส่ stopper ไปก่อน เม็ดแรกค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเสียแล้วมันก็แก้งานลำบากนะคะ ดึงให้มันตึงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวเอ็นขาดนะคะ เป็นการเช็คความแข็งแรงไปด้วย แล้วก็ใช้คีมบีบ หนีบไปเลยค่ะ ให้มันแบนๆนี่ค่ะ ล็อกให้มันชิดกันแล้วก็บีบเลยค่ะ บีบแน่นๆให้มันแบนเลยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาคือ เห็นไหมคะไม่หลุดแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้ตัวปิดปลายค่ะ ใส่ไปที่ ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว stopper นะคะ ตัว stopper นี่ก็จะเป็นตัวที่จะเก็บเอาไว้ข้างในตัวปิดปลายอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งเราจะผูกปมกับ stopper ตัวนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆเคยหลังไมค์มาถามแล้วว่ามันยากนะคะ ใช่ค่ะ เราก็ยอมรับว่ามันเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยาก ง่ายที่สุดก็คือการร้อยลูกปัดเนาะ ตอนผูกปมนี้จะยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ร้อยวนมา แบบนี้ ใช้คีมช่วยก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ให้มันชิดเข้าไปอยู่ข้างใน ถ้าเราบีบตอนที่มันยังไม่สุดข้างในเนี่ย มันก็จะออกมาไม่สวยนะคะ ชิ้นงานนี่ค่ะ ล็อกไว้แล้วก็ดึง พอมันแน่นจนตึงแล้วเข้าไปข้างในเรียบร้อย เราก็ทำการ ใช้คีมปากแหลมๆ ปากเป็นแบนแบบนี้บีบนะคะ เสร็จแล้วก็งับตัวปิดปลายให้สนิทค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนสังเกตไหมว่าเอ็นมันยื่นออกมา เดี๋ยวเราจะใช้ที่ตัดเล็บค่ะ มาตัดมันออกค่ะ งานก็จะไม่เห็นตัวเอ็นเลยค่ะ เพราะมันจะแนบสนิทกับตัวปิดปลาย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดตัวที่มันโค้งๆที่เป็นรูปตะขอให้มันสนิทนะคะ เพื่อที่จะทำการใส่ตัวตะขอพวกก้ามปูหรือว่าตัวโซ่ปรับระดับนะคะ สำหรับสร้อยคอโชเกอร์ที่เป็นดอกเดซี่ก็จะใช้วิธีเดียวกับอันนี้นะคะ เพียงแต่เพื่อนๆก็จะเพิ่มความยาวให้มันพอดีกับคอของเรานะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเรามีตัวโซ่ปรับระดับ เราสามารถยืดหยุ่นความยาวของ ตัวสร้อยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเร็วๆเลยนะคะตรงนี้ เพราะว่าคลิปก่อนๆเราได้ทำให้ดูมาหลายคลิปแล้วนะ เพื่อนๆน่าจะจำได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สร้อยข้อมือดอกเดซี่นะคะ ลองใส่ให้ดูนะคะ มันค่อนข้างจะหลวมไปหน่อยเดี๋ยวเราให้ล่นให้มันพอดีกับข้อมือของเรานะคะ เพิ่งหัดทำวันแรกนะคะ ทำสร้อยคอไปก่อนแล้วก็ตามด้วยสร้อยข้อมือนะคะ อันนี้ก็เป็นสร้อยคอนะคะ ทำเหมือนสร้อยคอโชเกอร์นะคะ ติดกับคอใส่ด้วยกันได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น จากต่างประเทศนะคะ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นๆ สำหรับดอกเดซี่ที่มันใช้เส้นคู่ หรือว่าเป็นดีไซน์แนวอื่นๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เราจะลองเอามาทำให้ดูมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบเป็นแบบไหนก็คอมเมนต์บอกเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอามาแชร์ให้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ที่ช่อง Handiwork นะคะ สวัสดีค่ะ